ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในวันนี้ อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่าธรรมะ ในฐานะ ที่เป็นตัวแท้ ของศาสนา คงจะมีหลายท่าน มีความเชื่องน ว่าอะไรเป็นตัวแท้ของศาสนา ทำไมจะต้องมีตัวแท้ หรือตัวไม่แท้ของศาสนา นั่นแหละคือปัญหา ที่จะต้อง ทำความเข้าใจ กันให้เพียงพอ และจะได้ ทำความเข้าใจกันในวันนี้ ตัวแท้ของศาสนาอยู่ที่ไหน จะต้องเข้าใจ ให้ถูกต้องว่า ตัวแท้ของศาสนา มิได้อยู่ที่ศาสนวัตถุศาสนพิธีศาสนบุคคล หรือแม้แต่ศาสนธรรม ที่ชอบเรียกกัน สิ่งเหล่านั้นเป็นอุปกรณ์บ้างเป็นที่ ตั้งเป็นที่อาศัยเป็นผู้ดำเนินงาน หรือเป็นระเบียบงานที่จะต้องดำเนินบ้าง กว่าจะเกิดผลเป็นตัวแท้ ของสิ่งที่เรียกว่า ศาสนาขึ้นมา ศาสนวัตถุ วัตถุศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาวัตถุที่เป็นสัญลักษณ์ ของพระศาสนา กระทั่งสถานที่ ที่เกี่ยวกับศาสนา เหล่านี้ก็ยังไม่ใช่ ตัวแท้ของศาสนา เป็นเพียงที่ตั้งที่อาศัย ประกอบในส่วนภายนอก วัตถุศักดิ์สิทธิ์ เช่นพระเครื่องที่แขวนคอเป็นต้น ก็ยังไม่ใช่ตัวแท้ ของศาสนา แต่อาจจะใช้เป็นอุปกรณ์ สำหรับ เข้าถึงตัวแท้ ของศาสนา ก็ได้ สำหรับศาสนพิธีศาสนกิจ นี่มันก็เป็นเรื่องของพิธีเรื่องของกิจกรรม ที่เกี่ยวกับศาสนา ศาสนาตัวแท้อยู่ที่ตรงไหน จะต้องคอยดูกันต่อไป ที่เรียกกันว่า ศาสนาบุคคล บุคคลที่เกี่ยวกับศาสนา มีพระผู้ปฏิบัติ มีเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินงานเกี่ยวกับศาสนา แม้แต่คนเฝ้าวัดเฝ้าศาลา มันก็ยังรวมอยู่ในคำว่าศาสนาบุคคล ไม่ใช่ตัวแท้ของศาสนา นี่แม้แต่ศาสนธรรม ที่เป็นตัวหลักวิชาเป็นรูปแบบ ของการปฏิบัติ ที่ปฏิบัติอยู่ นี่ก็เป็นเรื่องวิชาเป็นเรื่องการปฏิบัติ เพื่อให้ได้รู้ถึงตัวแท้ ของศาสนา ที่ตัวแท้ของศาสนาอยู่ที่ไหน จะเอาอะไรเป็นหัวใจของศาสนา หรือเป็นจุดศูนย์กลางนิวเคลียส ของตัวสิ่งที่เรียกว่า ศาสนา จำเป็นจะต้องดูให้ลึก เข้าไปเป็นชั้นๆเพื่อให้เข้าถึงหัวใจหรือตัวแท้ ของศาสนา อาตมาอยากจะ กล่าวบทนิยาม ให้เป็นที่ทราบกันเสียก่อนว่า ตัวความถูกต้อง ที่มีอยู่ ในความเปลี่ยนแปลง ของชีวิต ที่ประพฤติปฏิบัติพระศาสนา ทุกขั้นทุกตอน แห่งวิวัฒนาการของมัน โปรดสังเกตว่าอาตมาระบุไปยังตัวความถูกต้อง ที่มีอยู่ที่ความเปลี่ยนแปลงอันเกิดขึ้นแก่ชีวิต ซึ่งได้ประพฤติปฏิบัติศาสนา และมีความถูกต้องอันสืบเนื่องกันไปทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการ ทีนี้ปัญหาก็จะเกิดขึ้นมาว่าอะไรคือความถูกต้อง ความถูกต้องในที่นี้ ถือตามหลัก ของศาสนา หรือพระพุทธศาสนาโดยตรง ไม่ใช่ความถูกต้องตามหลัก ปรัชญา หรือหลักตรรกวิทยา ซึ่ง ฝากไว้กับเหตุผล แห่งการวิพากษ์วิจารณ์ เดี๋ยวนี้เราจะเอาตัวความถูกต้อง ที่ปรากฏอยู่แก่ชีวิตจิตใจ ที่มีการประพฤติปฏิบัติพระศาสนา มาเป็นอย่างดีแล้ว จำเป็นจะต้องขอทบทวนความเข้าใจ เกี่ยวกับคำว่าธรรมหรือธรรมะ อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตัวความถูกต้องนี้เป็นตัวธรรมะ ซึ่งมีความหมายอยู่ถึงสี่ประการ ธรรมะคือตัวธรรมชาติธรรมะคือตัวหน้าตัวกฎของธรรมชาติธรรมะคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ ธรรมะคือตัวผลที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่แล้วว่ามีการปฏิบัติหน้าที่ ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ ก็เกิดธรรมะในความหมายที่สี่คือผลแห่งการปฏิบัติหน้าที่ ในที่นี้หมายถึงความถูกต้อง ที่ได้เกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติหน้าที่ ความถูกต้องนั่นปรากฏอยู่ในความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ที่เคย โง่เคยหลงเคยเลวเคยระทมทุกข์ ต่างๆมาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ตรงกันข้าม เพราะมันมีตัวความถูกต้อง คำว่าถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนานั้น หมายถึงมีลักษณะ ที่ไม่ทำให้เกิดปัญหา แก่ตัวเองและแก่ผู้อื่น ถูกต้อง ต่อการที่จะ ไม่ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา ทั้งแก่ตัวเองและแก่ผู้อื่น เมื่อมี การพิสูจน์ความมีประโยชน์ถึงอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าความถูกต้อง ตามหลักของพระพุทธศาสนา ไม่ต้องใช้หลักปรัชญาหลัก ตรรกวิทยาใดๆทั้งสิ้น ถ้ามันไม่เกิดความทุกข์ขึ้นแก่ตัวผู้นั้น และไม่ให้เกิดความทุกข์ขึ้นแก่ผู้อื่นที่เนื่องกันแล้วก็เรียกว่าความถูกต้อง ถูกต้องตามหลักมัชฌิมาปฏิปทาซึ่งเป็น หลักใหญ่ของพระพุทธศาสนาไม่มากไม่เกิน ไม่เอียงไปในทาง กามสุขัลลิกานุโยคไม่เอียงไปทางอัตตกิลมถานุโยค คือไม่เปียกแฉะ แล้วก็ไม่ไหม้เกรียม นี่คือความหมายของมัชฌิมาปฏิปทา คือถูกต้องตามกฎของปฏิจจสมุปบาท ซึ่งหมายถึงการขจัดจะได้หรือป้องกันไว้ได้ ซึ่งกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ที่จะทำให้เกิดทุกข์ จึงเกิดทุกข์ไม่ได้แก่ตัวผู้นั้น แล้วก็ไม่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์แก่บุคคลอื่นได้ นี่เราเรียกว่าความถูกต้อง ความถูกต้องชนิดนี้เป็นที่ ยอมรับ ของผู้มีปัญญา หรือวิญญูชน คือมีความรู้อันแท้จริง ยกเว้นอันธพาล ซึ่งเขามีความถูกต้องเป็นอย่างอื่น ความถูกต้องในที่นี้ของ บัณฑิต ของวิญญูชน ของผู้มีปัญญา นี่คือบทนิยามสำหรับความถูกต้อง เป็นหลัก ของพระพุทธศาสนา เดี๋ยวนี้เรามีความถูกต้อง ชนิดนี้ อยู่ที่ตัวชีวิต ของผู้ประพฤติปฏิบัติ ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลง จาก บุตุชนคนไม่รู้ มาเป็น อริยชนคนที่รู้ และมีความประเสริฐ ในตัวความเปลี่ยนแปลงนั้น ต้องมีความถูกต้อง ถ้าไม่มีความถูกต้อง มันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงจากความผิดพลาด หรือมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่มีประโยชน์อะไร ต้องมีความถูกต้องอยู่ในตัวการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงจึงเป็นไปในทางที่จะมีประโยชน์ แต่พูดตรงๆก็ว่าคนนั่นมันเปลี่ยนแปลง ชีวิตจิตใจนั่นมันเปลี่ยนแปลง ในตัวความเปลี่ยนแปลงมีความถูกต้องของพระธรรม ที่เป็นผลของการปฏิบัติหน้าที่ ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ถ้าจะหาความถูกต้องก็ต้องหาที่ ชีวิตจิตใจ จึงมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างถูกต้อง ความถูกต้องนี้ต้องมีทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการ หมายความว่าเกิดมาเป็นเด็ก แล้วก็เป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นหนุ่มสาวแล้วก็เป็น พ่อบ้านแม่เรือนเป็นคนเฒ่าคนแก่กระทั่งจะ เน่าข้าวโลงไปในที่สุด ทุกตอนต้องมีความถูกต้อง นี่เรียกว่าถูกต้องทุกขั้นตอน แห่งวิวัฒนาการของชีวิต ขอให้สนใจให้รู้จักความถูกต้อง ดังที่กล่าวนี้ ก็จะพบ <coughs> ตัวแท้ ของสิ่งที่เรียกว่าพระศาสนา ตัวแท้ของศาสนาไม่ได้อยู่ ภายนอก ของบุคคล พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าโลกก็ดีเหตุให้เกิดโลกก็ดีความดับสนิทแห่งโลกก็ดีทางถึงความดับสนิทแห่งโลกก็ดี ตถาคตบัญญัติว่ามีอยู่ดูได้ในร่างกายยาวาหนึ่งที่ยังเป็น มันต้องเป็นชีวิตที่กำลังเป็น มีความเป็นไป เปลี่ยนแปลงได้เพราะการปฏิบัติธรรม ในตัวการเปลี่ยนแปลงนั้นต้องมีความถูกต้อง เมื่อพบตัวความถูกต้องนั้นแล้วก็จะพบตัวแท้ของศาสนา ไม่ได้อยู่ที่ศาสนาวัตถุ ไม่ได้อยู่ที่ศาสนาพิธี ไม่ได้อยู่ที่ศาสนาบุคคล และไม่ได้อยู่ที่แม้แก่ศาสนธรรม ที่เป็นเพียงหลักวิชาหรือระบอบการปฏิบัติที่กำลังปฏิบัติอยู่แต่ยังไม่ได้รับผลของการปฏิบัติ ตัวการปฏิบัติถ้ายังไม่ได้รับผลของการปฏิบัติ ก็ยังไม่ถึงตัวแท้หรือหัวใจของศาสนา ซึ่งหมายถึงแก่น ของศาสนา อย่างที่สมเด็จพระบรมศาสดาท่านก็เคยตรัสเรียกเมื่อเราก็จะได้ดูกันต่อไป ที่นี้ก็จะ ขอร้อง ให้ ตั้งข้อสังเกตมีวิธีการที่จะ สังเกต ว่าเมื่อไร เรามีตัวแท้ แห่ง ศาสนา หรือว่าเราจะประเมินผลกันได้อย่างไร เรื่องทางจิตใจนี่มันประเมินผล ไปโดยวิธีอื่น ไม่ใช่ประเมินผลอย่างเดียวกับเรื่องทางวัตถุ แต่ก็มีทางที่จะประเมินผลได้ โดยบุคคลนั่นเองเป็นผู้ประเมิน เพราะประเมินจากความรู้สึกที่รู้สึกอยู่ในภายใน ผลที่จะประเมินได้เพื่อเป็นที่สังเกต เมื่อมีตัวแท้ แห่งศาสนานั้น อาตมาอยากจะจำกัดความให้สั้นที่สุดให้ง่ายที่สุด สำหรับผู้ที่สนใจจะศึกษา ทางที่หนึ่งคือจิตเป็นอิสระ นี่ผลที่จะสังเกตกันก่อนสิ่งอื่นทั้งหมดก็คือจิตเป็นอิสระ ถ้าถัดมาก็คือเกิดในความรักผู้อื่น สำหรับจิตเป็นอิสระนั้น เดี๋ยวนี้จิตเป็นอิสระจากกิเลสคือไม่มีกิเลส กิเลสทำอะไรไม่ได้ ปราศจากความทุกข์ ไม่มีความทุกข์ มันเกิดจากกิเลส หรือแม้ความทุกข์ที่เกิดอยู่ตามธรรมดาสามัญ แม้จะเกิดอยู่ตามธรรมชาติก็ไม่ทำให้จิตใจนี้เป็นทุกข์ได้ แม้แต่การเป็นอยู่ประจำวันก็ไม่มีนิวรณ์รบกวนจิตใจ นี่เรียกว่าเป็นอิสระ เป็นอิสระจากสิ่งที่กีดกันจิตไม่ให้มีสันติ สุทธิ หรือความสุข ไม่จิตตกเป็นทาส ของวัตถุปัจจัยใดๆไม่หลงไหลในสิ่งใดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของส่วนเกิน ที่มนุษย์เป็นทาส กันอยู่ในบัดนี้ กินเกินแต่งเนื้อแต่งตัวเกินบำรุงบำเรอเกินอะไรก็ล้วนแต่เกิน อย่างนี้จิตเป็นอิสระจากสิ่งที่เรียกว่าส่วนเกิน อีกทางหนึ่ง เรียกว่าความรักผู้อื่น บางคนจะฉงนว่า ทำไมไอ้ความรักผู้อื่นนี่มันยากเย็นอะไรนักหนา จึงต้องเอามาเป็นหัวใจของศาสนา และเอามาไหว้หลังจากที่จิตเป็นอิสระแล้ว อาตมาอยากจะขอร้องให้ท่านทั้งหลายทุกท่านพิจารณาดู ว่าความรักผู้อื่นนี่มันยากหรือง่ายสักเท่าไร อาตมาอยากจะพูดว่าความรักผู้อื่นนั่น กำลังหาไม่ได้ในโลกนี้ ยิ่งขึ้นทุกที รักผู้อื่นในที่นี้หมายถึงรักผู้อื่นจริงๆไม่ใช่รักลูกรักเมียรักผัวรักเพื่อนที่มีประโยชน์ร่วมกันผูกพันกันอย่างนี้มันไม่ใช่ผู้อื่น มันเป็นตัวเอง อีกส่วนหนึ่ง อย่าไปเรียกว่าผู้อื่น ถ้ารักผู้อื่นหมายความว่ารักผู้อื่นจริงๆรักเพื่อนบ้านจริงๆ ที่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียไม่ใช่เพื่อนกินเหล้าเมายาไม่ใช่เพื่อนกอบโกยไม่ใช่เพื่อน สมคบกันหาประโยชน์เป็นพรรคเป็นพวกอย่างนี้ พวกเหล่านี้มันรวมอยู่ในตัวเอง เป็นส่วนของตัวเองที่จะหาประโยชน์ให้แก่ตัวเอง ถ้ารักผู้อื่น มันต้องหมายถึง ผู้อื่นจริงๆขอให้พิจารณาดูว่าใครบ้าง กำลังรักผู้อื่น มันต้องมีจิตใจที่เป็นอิสระหลุดพ้นจากความเห็นแก่ตัวแล้วเท่านั้นจึงจะรักผู้อื่นได้ มิฉะนั้นแล้ว ก็ มันยากที่จะรักผู้อื่น เราจะกล่าวได้ว่าความรักผู้อื่นในโลกนี้ เดี๋ยวนี้อาจจะหาทำยาหยอดตาก็ไม่ได้ อย่าว่าแต่จะหามาดูเล่นมากๆเลย จะมาดูให้ชื่นอกชื่นใจเลย หาทำยาหยอดตาก็แทบจะไม่ได้ทุกคนไปสำนึกดู ถึงความรู้สึกของตัวเอง เรายังรักผู้อื่นไม่ได้ เรากลัวเขาจะสวยกว่าเราเราก็ไม่รักเขา เรากลัวเขาจะแต่งตัวสวยกว่าเราเราก็ไม่รักเขา จะมีอะไรดีกว่าเราเราก็ไม่รักเขา เขาจะมีเครื่องเพชรเครื่องพลอยเท่าเราเราก็ไม่รักเขา เขาจะมีรถยนต์หรือมีบ้าน ดีสวยแพงกว่าเราเราก็ไม่รักเขา เขาจะมีเกียรติยศมากกว่าเราเราก็ไม่รักเขา เขาเป็นคู่แข่งขันคู่ ช่วงชิงคู่อิจฉาริษยาในการงานในชีวิตประจำวันในการเป็นอยู่ เราก็ไม่รักเขา นี่ตัวอย่างง่ายๆตัวอย่างต่ำๆที่เด็กก็พอจะเข้าใจได้ และผู้ใหญ่ก็พอจะรู้สึกเพราะว่าเคยเป็นเด็กมาแล้ว ว่าเรายากที่จะรักผู้อื่น เปิดจิตใจของตัวเองดู ค้นหาให้พบความรักผู้อื่น รักลูกรักเมียรักผัวนี่ยกเว้นนี่ไม่ใช่ผู้อื่น ต้องเป็นผู้อื่นจริงๆมันจะมีได้ก็แต่พระอรหันต์ ผู้หมดกิเลสแล้ว หรือจอมพระอรหันต์คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่จะรักผู้อื่นได้จริงๆถ้ายังมี กิเลสที่เป็นเหตุให้เห็นแก่ตัวอยู่แล้ว มันก็ครอบงำจิตใจ ของคุณนั้น ไม่ให้รอดไม่ให้ลอดออกไปรักผู้อื่นได้ ต้องทำลายความเห็นแก่ตัวได้แล้วเท่านั้น จึงจะรักผู้อื่นได้นี่ขอให้สังเกตดูให้ดีๆตามหลักศาสนาว่า ถ้ายังมีอหังการะมมังการะมานานุสัยแล้วไม่มีทางที่จะรักผู้อื่น สิ่งนั้นคือความเคยชิน แห่งความยึดถือมั่นหมายว่าเราว่าของเรา ปุถุชนทุกคนมีความเคยชินแห่งความมั่นหมายว่ากูว่าของกู อยู่เป็นนิสัย นี่คือสิ่งที่ทำให้รักผู้อื่นไม่ได้ มันต้องหมดอหังการะมมังการะมานานุสัย และจึงจะรักผู้อื่นได้มันจึงมีแต่ พระอรหันต์เท่านั้น เว้นแต่ว่าเขาจะมีจิตเป็นอิสระ หลังจากที่ได้เข้าถึงตัวแท้ แห่งพระศาสนาแล้วอย่างที่กล่าวมาหยกๆว่ามีความถูกต้องอยู่ในความเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิต ของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมะถูกต้องตามกฎของธรรมชาติถึงที่สุด ถึงตัวแท้ของพระศาสนาก็คือจิตเป็นอิสระ จิตเป็นอิสระก็รักผู้อื่นได้ ศาสนาทั้งหลาย สอนเรื่องความรักผู้อื่น ศาสนาที่ไม่สอนความรักผู้อื่นไม่ใช่ศาสนา ศาสนาคริสเตียนดูจะเน้นมากที่สุดเท่าที่ปรากฏอยู่ ศาสนาพุทธก็เน้นความรักผู้อื่นในอุดมคติของพระโพธิสัตว์ หรือถือหลักว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น นี่แหละ จะต้อง รักผู้อื่น ไม่รักผู้อื่น แต่ปากพูดว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนี่คือคนโกหก เป็นพุทธบริษัทที่โกหก ปากว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ไม่รักผู้อื่น ขอให้สนใจดู ให้ดีเป็นพิเศษ ว่าความรักผู้อื่นนั้นเป็นหัวใจของทุกๆศาสนา ถ้ามีความรักผู้อื่นแล้วเราฆ่าเขาไม่ได้ ถ้าเรามีความรักผู้อื่นแล้วเราลักขโมยของเขาไม่ได้ เรารักผู้อื่นแล้วเราล่วงกาเมในของรัก ของใครของผู้อื่นไม่ได้ เรารักผู้อื่นแล้วเราพูดโกหกพูดเท็จพูดหลอกลวงไม่ได้ เรารักผู้อื่นแล้วเราก็จะไม่ทำตนให้เป็นคนมึนเมาด้วยของเมา ซึ่งมันกระทบกระทั่งผู้อื่น เรารักผู้อื่นแล้วเราก็ไม่กินเกิน เราจะได้มีอะไรเหลือไว้ช่วยสงเคราะห์ผู้อื่น ทำให้โลกนี้อยู่กันเป็นผาสุก นี่คือประโยชน์ของการรักผู้อื่น ถือศีลเพียงข้อเดียวว่ารักผู้อื่น แล้วศีลทุกข้อก็จะสมบูรณ์ มันจะเป็นการถือศาสนาทีเดียวทุกศาสนา พุทธคริสต์อิสลามอะไรก็ตามทุกศาสนามีเน้นเรื่องรักผู้อื่น การถือศีลรักผู้อื่นข้อเดียวเป็นการ ถือศีลในทุกศาสนาเป็นศาสนิกที่ดีของทุกศาสนาพร้อมกันไปในตัว ความรักผู้อื่นเพราะจิตเป็นอิสระ นี่คือผลของการมีตัวแท้ แห่งพระศาสนา ขอให้ดูให้เห็นว่าเรามีหรือไม่ ธรรมะในฐานะเป็นตัวแท้แห่งศาสนา คือความถูกต้องตามหลักของพระธรรม ที่มีอยู่ที่ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตจิตใจ ที่กำลังประพฤติปฏิบัติ ธรรมะในศาสนานั้นๆอยู่ ไปหาดูที่อื่นไม่ได้ ต้องหาดูที่ตัวชีวิตจิตใจของตน ขณะที่มีการประพฤติปฏิบัติธรรมะอยู่อย่างถูกต้อง และก็มีความถูกต้องอยู่ที่ความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจากปุถุชนคนโง่คนพาล มาเป็นอริยชน มาเป็นสัตตบุรุษ กระทั่งถึงขั้นสูงสุดแห่งพระพุทธศาสนา คือความเป็นพระอรหันต์ ส่วนเรื่องศาสนวัตถุ ศาสนพิธี ศาสนบุคคล นั่นไม่ใช่ตัวแท้แห่งพระศาสนาเป็นเครื่องรองรับ เหมือนกับว่าต้นไม้ ส่วน สำคัญที่ประเสริฐที่สุดก็คือแก่น พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้ ว่าพระศาสนานี้มีวิมุตติเป็นแก่น นอกนั้นเป็นเพียง ของรอบนอก เป็นขุยแห้งๆอยู่ที่เปลือก หรือว่าเป็นเปลือกชั้นนอกสุด แล้วก็เป็นเปลือกชั้นใน แล้วก็ถึงกระพี้ แล้วจึงจะถึงแก่นแห่งไม้นั้น ศาสนาวัตถุ ศาสนาพิธี ศาสนาบุคคล ศาสนาอะไรก็ตามเนี่ย เป็นเพียงขุยแห้งๆที่เปลือกนอก เป็นเปลือกชั้นนอก เป็นเปลือกชั้นใน แล้วก็เป็นกระพี้ กว่าจะถึงแก่นคือวิมุตติ คือความถูกต้อง ของจิตใจจนจิตเป็นอิสระ ออกมาเป็นบุคคลที่รักผู้อื่นได้ แก่นคือวิมุตตินี้กล่าวตามพระพุทธภาษิตในพระบาลี เมื่อใดจิตวิมุตติหลุด เป็นอิสระออกมาได้จากความมีตัวกูของกู เมื่อนั้นแหละ <coughs> คือแก่น <coughs> แท้ของพระศาสนา เป็นตัวแท้ของพระศาสนา เป็นตัวธรรมะที่ในฐานะเป็นตัวแท้ของพระศาสนา เน้นลงไปที่ตัวความถูกต้อง ที่มีอยู่ในกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลง ของมนุษย์เรา ที่ปฏิบัติธรรมะถูกต้องแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิต และเป็นไปได้ตามขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการ จึงเป็นเรื่องที่ยืดยาว มีความเปลี่ยนแปลงกว่าจะถึงที่สุดแต่ว่าในกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงนั้นต้องมีความถูกต้อง ของการประพฤติปฏิบัติจนเกิดผลขึ้นมา ขอให้มี ตัวแท้ของศาสนาที่นี่ มีหัวใจมีแกนกลางของศาสนา ปรากฏอยู่ในความรู้สึกของเราจงทุกๆคนเถิดก็จะไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา เวลาของ ปาฐกถาธรรม สิ้นสุดลงแล้ว อาตมาขอยุติการบรรยายในวันนี้ ไว้เพียงเท่านี้